สวัสดีครับดอนคิงครับ เป็นการชิงแชมป์ครั้งแรกที่ผิดหวัง มีอะไรจะบอกกับแฟนๆหน่อยไหมครับ
ขอโทษแฟนมวยทุกคนนะครั้งหน้า
วันนี้เราคิดว่าเรามีจุดอ่อนกว่าจักรดาวตรงไหน
ประสบการณ์แล้วก็ความแข็งแรง
ประสบการณ์แล้วก็ลูกความแข็งแรงเลยที่เรายังเป็นรองเขา เป็นไงแล้วการชิงแชมป์ช่อง7ครั้งแรกการชิงแชมป์เนี่ยมันต่างกับการเตรียมเนื้อเตรียมตัวมันต่างกับตอนต่อยไฟธรรมดาไง พูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยทิ้งท้าย
ก็ขอโทษแฟนมวย ครั้งหน้าก็
ครับผมก็เดี๋ยวรอทำฟอร์มใหม่
ทีมงานแล้วก็เสียหนึ่งบ้างครับสำหรับที่เราเพิ่งย้ายมาอยู่กับเสียหนึ่ง
ก็ขอโทษทีมงานทีมมาวินแล้วก็เสียหนึ่งครับครั้งหน้า
เสียดสีแล้ว กระดูกกล้ามเนื้อไอ้พวกกล้ามเนื้อก็ไอ้มันสู้เขาไม่ได้ไง เนื้อตัวมันจะสู้เขาไม่ได้ไปเรื่องกระดูกมวยความสูงมวยละ จริงๆมวยไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่า พอ คลึงกันมาแล้วก็ เขาดีกว่าไง
แข็งกว่า
แข็งกว่าแต่เพราะการผ่านมวยไงการผ่านมวยกระดูกมวยตรงนี้เนี่ยเขาเรียกกระดูกมวยแต่ก็เด็กก็ได้ประสบการณ์ตรงนี้ พอขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว
ฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อย
ก็ขอบคุณแฟนมวยที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ก็เป็นกำลังใจให้เด็กเด็กยังมีอนาคตอีกไกลครับวันนี้ไม่เสียหายครับ ไม่ตำหนิครับวันนี้เด็กโชคดีมากในใจผมนะ
โชคดีแล้ว
เด็กโชคดีมาก
ได้กระดูก
ในใจผมคิดว่า จะยื้อเขาไม่ได้ถึง5 ยกด้วยซ้ำไป แต่ว่าเด็กชกได้ถึงงานนี้ก็ ไล่ขึ้นมายก3เกือบจะแซง ไอ้นั่นเขาดีเขาประสบการณ์เขาเยอะ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณหนุ่ย
ครับครับครับ
ป้องกันแชมป์ครั้งแรกได้แล้ว
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างครับ
มันก็ต้องดีใจครับก็ดีใจครับดีใจมากๆเลยครับ
ครับผมกดดันไหมครับก่อนชก
มาชกไม่กดดันนะครับแต่1-2 1-2น้องเขามาดีผม
ครับ
ไม่คิดว่าน้องมันจะมาอย่างนี้ครับมันมีแข้งนำแล้วผมตกใจเหมือนกัน
ครับพูดถึงตัวของดอนคิงหน่อยคิดว่าอนาคตเขาจะไปได้อีกไหม
ผมว่าไปได้อีกไกลครับเพราะว่า เขาเด็กกำลังโตครับแล้วข้อแขนของเขาแข็งนะ
ครับ
เขามีลูกขวางแข็งแกร่งกว่าผมจะเข้าจับได้ ใช่ไหมฮะ ของอนาคตผมว่าเก่งเหมือนกัน
ครับผมก็วันนี้เนี่ยป้องกันแชมป์ได้แล้วมีอัดฉีดเลยเท่าไหร่
ก็มีอัดฉีดแล้ว 30,000 ก็ ต้องขอบคุณ เสี่ยแขกครับที่อัดฉีดทอง1 บาทครับขอบคุณมากครับ
พูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยทิ้งท้าย
ขอบคุณ FC แฟนคลับแฟนมวยที่ติดตามผมนะครับวันนี้ผมป้องกันแชมป์ผมก็ทำได้แล้วทำสำเร็จแล้วผมขอมอบชัยชนะครั้งนี้แด่ FC แฟนคลับทุกคนครับ
ขอบคุณครับผม
จากดาวแฟนมวยเขาอยากเห็นเจอกับวันฉลองอีกมองว่าไง
ฉลอง ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับถ้าจัดก็ เพื่อความเหมาะสมครับ
แล้วแต่นะ
แล้วแต่ครับ
เราพร้อมอยู่แล้ว
เราพร้อมอยู่แล้วครับ
น้ำหนักไหนดีน้ำหนักเก่งของเรา
ก็118ครับน้ำหนักเก่ง118
สุดแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับโอ้โห ไฟนี้พระเอกเลยนะ
พระเอก
พระเอกเลยนะ
พระเอกยกสี่
ยกสี่ เราได้อะไรบ้าง
ครับ ได้คือเราได้ลูกไหนครับผมได้ผมว่าผมได้ประสบการณ์แล้วก็ความเก่า
ประสบการณ์
เราดูจังหวะน้องมันว่ามัน น้องมันขวางมา ต้นตั้งเกมไม่ทันยกสี่มารู้แล้วว่าน้องมันจะตั้งมาแล้วแทงอย่างนี้เรามีบิดเหลี่ยมมีนั่นมีนั่น
มีเหลี่ยมด้วย
เลยยกสี่คือ มีพ่อตีแกตีสุวรรณของมาแก้เกมยกสามใช่ไหมว่ายกสี่ต้องตั้งอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้ได้ยกสี่ครับยกสี่เราได้ลูกเก๋าแล้วครับ
ได้เก๋าแล้วก็เป็นฝ่ายชนะอย่างถือว่า เด็ดขาดเลยนะครับเอาละครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในการป้องกันแชมป์ครั้งหน้าอยากเจอใครครับจากดาว
ก็ ผมบอกไม่ได้ครับก็แล้วแต่โปรโมเตอร์แล้วก็ ดูคู่ที่เหมาะสมดีกว่าครับถ้าเราบอกว่าใครก็ได้มันก็ไม่ได้นะฮะ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ก็118 119
118 119 ปอนด์นะครับเอาละครับ
ได้เพื่อความเหมาะสม
ครับชัยชนะครั้งนี้มอบให้ใครบ้างครับ
ก็มอบให้ทุกคน FC แฟนคลับแล้วก็เฮียน้าแป๊ะ พี่เอกปัตตานีที่คอยสนับสนุนและก็อาชีพตลอดทางแกไม่ได้เลยครับ
ดีเซลเล็กเป็นไงดีเซลเล็กเป็นไงบ้าง
พูดเป็นอะไร
ดีเซลเล็กเป็นไงบ้าง
ก็ ต้องรออีกต้องทำฟอร์มครับ
ทำฟอร์มประมาณได้กี่ครั้ง
ก็ ตอนนี้ความมั่นใจมันยังไม่มียังไม่มาก็ต้องทำฟอร์มอีกครับ
ครับ น้องเป็นไงบ้างครับ
น้องเขามีการพัฒนานะผมมาตั้งแผนเขาแก้เกมมาผมก็ ทำไม่ถูกงานหนึ่งยกหนึ่งยกสองทำไม่ถูกว่าอุ้ยทำไมมันมาอย่างนี้
ครับ
ยกสามก็เริ่มรู้แล้วว่าน้องมันจะมาขวางจะแทงใช่ไหมเราก็ตั้งขา ซ้ายแล้วก็หมุนออก ใช้เหลี่ยม
ครับผมเอาละครับขอบคุณพี่น้องชาวสุรินทร์นิดนึงที่ติดตามเชียร์เราพร้อมกับแฟนคลับเราทั่วประเทศ
ก็ผมจักรดาว วิษณุกลการครับวันนี้ก็ป้องกันแชมป์ได้แล้วครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ FC แฟนคลับจากสุรินทร์แล้วก็แฟนคลับทั่วประเทศครับที่ติดตาม วันนี้ผมก็ชนะแล้วครับป้องกันแชมป์ได้ขอบคุณมากๆครับ